สวัสดีค่ะทุกคนมาจะกินข้าววันนี้ภูมิใจนำเสนอ เจ่วบองพี่น้องแม่คอยตำมาให้
Wow.
ทุกคนดู ลูกผักหวานที่ท่านแม่ลวกให้ฉันต้มให้ฉันฉันบอกว่าแม่อย่าต้มนานนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะสุกเกิน ประเด็นคือ ฉันสั่งลูกผักหวานมาเป็นอาทิตย์พี่น้อง กว่าจะได้กินเอาใส่ตู้เย็นไว้สภาพนางก็เลยไม่กรอบนะจ๊ะ ทุกคนเอ้ยคอยละสงสารเป็นการนารุโตนลูกผักหวานคอย อืมอืม เม็ดข้างในเขา อืมทุกคน มันเคี้ยวมันไม่แตกเปาะเพราะว่า ลูกมันเหี่ยว ลูกมันเหี่ยวแล้วก็ ต้มสุกเกินนี่อืม หวาน คล้ายเม็ดบัวทุกคนมีความหวาน อืม ดู อืม เสียดาย ติดธุระเลย ไม่ได้กินตอนมันเขาสดๆทุกคน สภาพนางก็เลยเป็นอย่างนี้บ่เบาไรจ้ะมา กินข้าว จ้ำเจียวบองลงไป อืมตอนประแดก อืม มะระเริ่มเหี่ยวแล้วอืม อืม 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 ขม อืม มะระขมมาก อืมเสียดายลูกผักหวานจัง บอกว่าต้มแป๊บเดียว ต้มซะสุกเกินเลย อืม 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 สีมันเลยไม่เป็นตะกินเนาะ ทุกคน เพราะว่า มันสุกโพด แล้วมันก็ไม่สด อืม เสียดายมาก ถ้าเคี้ยวทุกคนมันจะ เปลือกเขามันจะไอ้นี่แล้วมันหยาบหยาบ เคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวได้แต่มันไม่แซ่บไง อุ้ยหวาน หวานมาก อืม